มาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า เรื่องนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะน้องเนี่ยออกมาประกาศชัดเจนแล้วว่าตอนนี้มีน้องแล้วนะคะนั่นคือน้องดิวอริสราค่ะกับหวานใจนะคะเซบาสเตียนลีนั่นเองค่ะ
อ่า ค่ะ
หลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้ค่ะเป็นการฉลองความรักนะคะของเขาและเธอแล้วก็มีการประกาศค่ะว่าตอนนี้เนี่ยมีโซ่ทองคล้องใจเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคุณดิวเนี่ยเขามีการโพสต์ข้อความชี้แจงถึงประเด็นที่เกิดขึ้นด้วย บอกว่างานดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงแค่งานปาร์ตี้ยินดีที่ได้สละโสดและประกาศข่าวเรื่องการตั้งครรภ์เท่านั้น ซึ่งไม่ได้เป็นพิธีงานหมั้นหมายอย่างที่มีการนำเสนอข่าวออกไปเลย แม้แต่น้อย คุณดิวบอกว่าทุกสำนักคือเขียนพิธีหมั้นไม่ใช่นะคะ เป็นการเลี้ยงยินดีที่ขายออกแล้วเฉยๆค่ะ และเซอร์ไพรส์บอกที่รักว่ามี baby แล้วค่ะ ผู้ใหญ่พี่ๆน้องๆไม่ต้องน้อยใจนะคะ ไม่ใช่งานหมั้นค่ะ ไม่ใช่งานแต่งใดๆค่ะ ข่าวเขียนมั่วค่ะ
เออ
นี่แต่เราอะคือเรามองข้ามตรงนั้นเลยนะ แต่เราอะกลับมองเรื่องของการแสดงความยินดี
ค่ะ
กับการที่น้องดิวเนี่ยมี
ค่ะ
baby
ใช่ก็น่ารักจะตา
เขาบอกว่าจมูกโด่งมากเลยนะ
ย
ตอนอัลตราซาวด์เนี่ยเห็นถึงจมูกลูกแล้ว
อืม โอ้ย
จริง
เดี๋ยว
คือการอัลตราซาวด์ปัจจุบันนี้มีมิติมากเลยคุณผู้ชม ประหนึ่งว่าเราเห็นใบหน้าเลยอะ
อ
เห็นใบหืน้าแบบโครงชัดมาก
ม
แล้วหน้าเขาอะโด่งจมูกโด่งเลยอะ
โอ้ยก็เรียกว่านวัตกรรมอะเนาะคุณผู้ชมมันก็ไปไกลอ่ะเออ
จริง จริง นวัตกรรมของทางการแพทย์เนาะอัลตราซาวด์
ใช่นะก็เรียกว่าได้เห็นหน้าลูกๆก่อนที่จะแบบคลอดเลยก็ได้ไปมโนกันนะว่าเอ้ยแบบ
ใช่
อินนะอินอุ้ยมีลูกฉันน่าจะเป็นแบบนี้นะเธออะไรอย่างเงี้ย
จริง จริงปีนี้เราจะได้เห็นแน่เลยอ่ะ เราจะต้องเห็นน้องแน่เลยอ่ะ
ใช่ใช่ก็คอยเราต้องคอยติดตามกันนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะขนาดเขายังแบบแค่สองคนอ่ะนี่ก็มีลูกมาเยอะแยะมากมาย
ใช่ ความแซ่บใช่ไหม
เออ
ความแซ่บของแม่ และคุณดิวอริสราเขาได้ฉายาด้วยคุณผู้ชมเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเล เดี๋ยวรอดูว่าคุณดิวเนี่ยจะเป็นเน็ตไอดอลภาคพื้นทะเลต่อไปหรือเปล่า
อ่ะ อันนี้
เพราะว่าเดี๋ยวมีน้องนะ
เออ
อุ้มน้องเราคิดว่าแซ่บ แซ่บ
เออใช่อูเห็นภาพเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่า
จริง จริง